เอกศรรามเดชลาภร่วมท่าเรือหน่อยครับพี่น้อง ช่องไทยรัฐทีวี 32 ทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้านะครับ
ผมศรราม นำรง ได้พา น้อง ทั้งหลาย มาพบทุกท่าน หญิงชาย อยาก นาย หน้านี้
น้องเพชรได้มาวันนี้ ก็แสนจะดีใจนัก ได้มาทำความรู้จัก แสนดีใจนักวันนี้
ผมไรอันก็มา ได้พบหน้า ทุกท่าน อย่ามัวหลบหนีหัน มาดูรายการดี
หนูแพตตี้คนสวย ก็มาด้วยนะคะ อย่าเพึ่งบินหนีไปไหนนะจ๊ะ อยากพบปะ พี่ๆ
รายการดี รายการดี เชิญดู ขอ บอกให้ รู้ทุกคน รายการเขาดี มีเหตุผล ไม่สับสน เสาสี รายการMy Hero เขา บอกชัด ทางช่องไทยรัฐ ทีวี
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าศรราม วันนี้ได้พาน้องๆทั้งสี่คน มาร่วมแสดงด้วยมีชื่อว่าอะไรกันบ้างบอกให้เขารู้จักกัน
เรามีนามว่าเพชร
น้องเพชรนะครับ คนนั้นล่าสวยเชียว
หนูชื่อแพตตี้ค่ะ
น้องแพตตี้และคนนี้นะครับ
ผมชื่อไรอันครับ
น้องไลอันนะครับคนนู้นไม่ได้ร้องชื่อว่าอะไรครับ
หนูชื่อลูกว่าค่ะ
ลูกว่านะครับก็วันนี้ น้อง น้องๆทั้งสี่คนมาจากโรงเรียนอะไร
พวกเรามาจากโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อมาจากโรงเรียนศรีเอี่ยมนะครับ วันนี้รายการ My Hero นะครับได้มีเปิดโอกาสให้น้องๆทั้งสี่คนนะครับมาร่วมแสดงลิเกนะครับหาประสบการณ์เล็กๆกับศรรามนะครับก็ อยากจะถามความรู้สึกของน้องๆว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่วันนี้ได้แต่งตัวลิเกแล้วก็ได้ออกมาแสดงหน้าเวทีวันนี้เริ่มจากน้องเพชรก่อนแล้วกันนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ค่ะ
และน้องแพตตี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยครับ มีผู้ชมมาดูมากมายเลยครับ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีแสงสีเสียง ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เชื่อเลยว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับก็วันนี้นะครับพี่ศรรามก็ เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาลองหาประสบการณ์ใหม่ๆได้มาขึ้นเวทีจริงๆก็รู้ว่าน้องๆหลายๆคนตื่นเต้นนะครับแต่ก็ยังดีใจที่ยังมีเยาวชนรุ่นหลังๆนะครับให้ความสนใจกับวัฒนธรรมไทยนั่นก็คือลิเกของเรานะครับก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางรายการ My Hero ทางช่องไทยรัฐทีวีด้วยนะครับที่ได้รับเลือกให้ศรรามมาเป็นฮีโร่นะครับให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็ได้พาน้องๆทุกคนนะครับมาหาประสบการณ์ดีๆแบบนี้พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับสำหรับน้องที่มีความฝันที่อยากจะเป็นลิเกนะครับก็ขอฝากไว้ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและก็ความอดทนนะครับถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายสักวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จอย่างแน่นอนอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะหยุดหรือว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับให้ก็ขอเสียงปรบมือจากแฟนคลับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง4คนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับของศรรามน้ำเพชร ก็ มีเสียงปรบมือนะครับมอบให้กับพระเอกศรรามและน้องๆครับที่มาร่วมทำการแสดง เนี่ยครับ คอยติดตามชมครับทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ทุกวันเสาร์ครับเวลา 8 โมงเช้าครับพี่น้อง ก็คอยติดตามชม